สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาลองใช้ DD ครีมมัชดอกนะคะโลชั่นทาผิวขาวของมิเชอร์นะคะ จะมาลอง test ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันกันน้ำได้จริงไหมนะคะ เดี๋ยวจะมาลองทาให้ดูด้วยนะ นะคะ หยิบออกมา จะทาแบบนี้นะคะ จะได้เกลี่ยง่ายๆนะ ก็ให้เป็นจุดๆก่อนนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของครีมบำรุงผิวด้วยนะคะ คือถ้าเกิดใช้ไปนานๆนะคะ ก็จะทำให้ผิวขาวถาวรด้วยนะคะ แล้วก็กันแดด SPF 50 PA บวกบวกด้วยนะคะ เพื่อนๆใช้ตัวเดียวจบเลย นี่ทั้งเป็นกันแดดแล้วก็ให้ผิวแบบเรียบเนียนทันทีเลยที่ใช้นะคะ ไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินเลยนะเนี่ยค่ะ เปรียบเทียบให้ดู เพราะว่าจริงๆแล้วจูก็ไม่ใช่คนผิวขาวอะไรมากมายนะคะ แต่พอทาแล้วเนี่ยออร่ามากเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะ ว่ามันจะกันน้ำได้จริงหรือเปล่า นี่เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน เทสให้ดูเลยนะคะ ถูแบบแรงๆเลย อันนี้เทน้ำใส่เลย ก็ถูให้ดูเลย ถูแบบแรงๆไงนะ ช่วงนี้หน้าฝนแบบไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นคราบเลยนะคะ ออกจากบ้านแบบผิวแบบขาวๆแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าออกไปแล้วแบบ โดนฝนโดนน้ำแล้วจะเป็นคราบเนาะ เนี่ยค่ะ ยังอยู่เหมือนเดิม ยังขาวใสเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ขอบคุณมากค่ะ